สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีเซตบอนสีนะคะ สวยๆนะท่านผู้ชมค่ะมีแปดเซตนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเซตต้อนรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมค่ะเซตพิเศษเลยแหละท่านผู้ชมค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเนาะว่าฝ้ายเนี่ยไม่ได้จัดเซตบอนสีมาเนี่ยก็คือสักระยะหนึ่งระยะใหญ่ ๆ เลยแหละนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ยังจะไม่ค่อย ชินเท่าไหร่นะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เลยจัดมาให้นะคะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีอยู่แล้วนะคะหรือว่ายังไม่มีเนาะท่านผู้ชมถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยก็ซื้อไปทำเป็นฟอร์มกอนะคะไปรวมกันหลายๆต้นได้นะท่านผู้ชมค่ะแต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะวันนี้น่าเก็บนะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าโปรให้เลยนะคะแปดเซตเท่านั้นนะท่านผู้ชมค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝ้ายจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะคะสำหรับค่าฝ้ายขออนุญาตคิดเป็นอย่างนี้ละกันจะไม่รวมเป็นค่าส่งเนาะแต่จะแยกเป็นค่าส่งนะคะสำหรับค่าจัดส่งนะคะในเซตนะห้าสิบบาทเหมาๆนะท่านผู้ชมค่ะห้าสิบบาทเหมาๆนะคะซื้อกี่เซตก็คิดห้าสิบบาทเนาะจะได้ไปลดในส่วนของราคาตัวเซตลงนะคะท่านผู้ชมราคาจะได้ดูเบาๆนิดนึงนะท่านผู้ชมค่ะเนาะไม่เกี่ยวกับค่าส่งเนาะอ่ะเผื่อใครอยากได้หลายเซตจะได้คุ้มๆนะท่านผู้ชมอ่ะมีทั้งหมดแปดเซตด้วยกันนะคะหนึ่งเซตประกอบไปด้วยสี่ต้นนะท่านผู้ชมค่ะลองดูหน้าไม้กันก่อนนะมีไม้ป้ายไม้ด่างนะและในทุกเซตนะคะฝ้ายใส่อสงไขยไปให้ทุกต้นนะคะซึ่งปกติอสงไขยเนี่ยฝ้ายจะขายอยู่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไซส์นี้เนาะ อ่ะวันนี้นะคะพิเศษเลยค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆมีปลายทางทั่วประเทศนะคะ สี่ต้นนะท่านผู้ชมเอาเพียง เอาไปที่หนึ่งเซตเนี่ยเอาไปที่สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่ง สามร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งเซตนะคะตกต้นละ แปดสิบบาทเองนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าส่งนะค่าส่งห้าสิบบาทเหมาๆเนาะ เผื่อใครอยากได้หลายเซตจะได้คุ้มๆนะท่านผู้ชมขาเนาะ อ่ะนี่ค่ะเดี๋ยวไฟไล่ให้ดูเลยนะคะจากซ้ายไปขวาเนาะเริ่มกันที่เซตที่หนึ่งนะท่านผู้ชมค่ะเซตที่หนึ่งนะ อ่านี่เดี๋ยวไฟแพลนกล้องกว้างๆให้ดูก่อนเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปดูจะแคปไปดูเซตนะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ เป็นรอบจัดส่งวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเมษายนนะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะต้นที่หนึ่งนะคะสำหรับเซตที่หนึ่งนะท่านผู้ชมประกอบไปด้วย พันดาวค่ะ เหมือนเดิมนะคะใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะส่วน ไลน์นะคะแอดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะท่านผู้ชม อันนี้นะคะแปดเซตสุดพิเศษสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะในช่วงทุกเทศกาลไฟก็จะมีเซต มีบอนราคาบ้างจัดโปรบ้างอะไรบ้างแหละท่านผู้ชมค่ะเซตที่หนึ่งนะคะต้นที่หนึ่งพันดาวนะคะ ต้นที่สองนะคะ ขุมทองนะคะท่านผู้ชมค่ะ และต้นที่สามนะคะนพเก้านะ นพเก้ากระถางสามมันจะเล็กแบบกระถางเล็กหน่อยต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะที่เหลือกระถางสี่หมดเลย และอสงไขยค่ะท่านผู้ชม เซตละสามร้อยยี่สิบบาทค่าจัดส่งต่างหากนะท่านผู้ชมซื้อกี่เซตก็ห้าสิบบาทนะคะเซตที่สองประกอบไปด้วยอสงไขยนะคะ พรสวรรค์ค่ะ ขุมทองต้นโตๆนะคะ ขุมทองนะคะ แล้วก็เศรษฐีสุพรรณนะคะกระถางเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชม เศรษฐีสุพรรณนะคะนี่ค่ะ เอาไปเซตละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆเนาะท่านผู้ชมกี่เซตก็ตามนะคะเสียค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆเนาะ อ่ะเซตที่สามนะคะท่านผู้ชมอสงไขยนะ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ ต่อมานะคะธิดาแม่กลองนะคะท่านผู้ชมค่ะ และอีกต้นหนึ่งคือขุมทองนะคะเซตที่สามนะใครอยากได้เซตไหนนะท่านผู้ชมก็ ลอง แคปไว้นะคะจะทักไลน์หรือโทรมาก็ได้นะคะมีปลายทางทั่วประเทศนะคะผ่านไปแล้วสามเซตท่านผู้ชมถูกใจเซตไหนบ้างหรือเปล่านะคะ ต่อไปเซตที่สี่ค่ะ อสงไขยนะคะ จะส่งให้แบบไปรษณีย์นะท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทองนะคะ แล้วก็ดวงอัมพรนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะเป็นชมพูทวีปป้ายโหดๆเลยแต่ใบมีตำหนิหน่อยนะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เซตที่สี่นะคะท่านผู้ชมเซตที่สี่เนาะ ต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้าประกอบไปด้วยตะวันชิงภพนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะ เศรษฐีสุพรรณนพเก้าด่างนะคะ แล้วก็อสงไขยท่านผู้ชมนะคะ ต่อมานะคะเป็นเซตที่หกนะท่านผู้ชมเซตที่หกนี่จะมีไม้อันนี้มาด้วยท่านผู้ชมชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้นะคะในกระถางมีอยู่สองต้นท่านผู้ชมเอาไปเลยโปรดีๆนะคะสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ อันนี้นพเก้าด่างนะคะนพเก้าด่าง อสงไขย แล้วก็ธิดาแม่กลองนะคะธิดาแม่กลองเนาะ สี่ต้นนะคะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเซตที่หกนะคะ ต่อไปนะคะเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดประกอบไปด้วยมิ่งมเหสีนะคะแจ้งก่อนนะใบนี้มีตำหนินะท่านผู้ชมค่ะขอบใบนิดนึงนะแต่ต้นโตๆเลย อสงไขยนะคะ เซตที่เจ็ดนะแล้วก็ดวงอัมพรนะคะ แล้วก็ขุมทองค่ะท่านผู้ชมขุมทองนะคะ สี่ต้นนะคะ สามร้อยยี่สิบบาทค่าจะส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะท่านผู้ชม อ่าต่อมาเซตสุดท้ายนะคะเซตที่แปด เทพอัศราด่างนะคะด่างแข้งเนาะได้ลูกสวยแน่นอนท่านผู้ชม อสงไขยนะคะ ขุมทองนะ แล้วก็เศรษฐีสุพรรณค่ะท่านผู้ชมเศรษฐีสุพรรณนะคะสี่ต้นนะท่านผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือเซตสุดคุ้มนะคะทั้งหมดแปดเซตด้วยกันมีแค่แปดเซตนะท่านผู้ชมนะ ก็เซตละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะค่าจัดส่งต่างหากเนาะห้าสิบบาทเหมาๆซื้อกี่เซตก็ได้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซตที่หนึ่งเนาะ เซตที่สอง เซตที่สาม เซตที่สี่ เซตที่ห้านะคะ เซตที่หก เซตที่เจ็ด แล้วก็เซตที่แปดนะคะถ้าใครถูกใจท่านผู้ชมค่ะหรือใครดูจบคลิปนะคะช่วยคอมเมนต์สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะสวัสดีวันสงกรานต์อะไรก็ได้นะท่านผู้ชมพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะท่านผู้ชมค่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ